แม่เขาแย่งกินข้าวหนูเหรอลูก ฮะ <laughs> ข้าวต้มอาหารลุงข้าวต้มแย่งกินข้าวเหรอลูก ฮะ แย่งกินข้าวหนู เสียงอะไร เสียงตุ๊กแก อุ้ย อุ้ย ตุ๊กแกอยู่ในบ้าน ตุ๊กแกอยู่ในบ้าน อยู่หลังบ้าน โอ้ย พี่เดินข้ามไปข้ามมาพี่อ่ะ อุ้ยหาว แม่ไปเยี่ยมลุงเม่ามา ลุงเม่าไม่สบายไงลูก แม่ไปเยี่ยมลุงเม่ามา ครับลูก เอ้ย แม่ไปเยี่ยมลุงเม่ามา หมอไม่ให้แม่เข้าเยี่ยมลุงเม่า ไม่ให้แม่เยี่ยมลุงเม่าเลย ใช่ไหมลูก อืม อืม หมอบอกว่าไม่อยากเอาออกจากตู้ออกซิเจนน่ะนะคะ แม่ก็เลยไม่ได้เยี่ยมลุงเม่าเลย ก็ได้แค่ยืนมองอะนะคะ และเอาแม่เอาข้าวไปส่งลุงเม่าด้วยค่ะ เอาข้าวไปส่งข้าวเม่าด้วย เพราะว่าแม่เพิ่งไปซื้ออาหารเปียก โรคไตได้ มาโหลหนึ่งนะคะ แม่เลยไปส่ง ให้ เอ่อ เอาไปแบ่งไปส่งให้กับคุณหมอค่ะค่ะ ไปป้อนข้าวเม่า อาการของข้าวเม่าก็ดีขึ้นนะคะ ดีขึ้น ก็คือคุณหมอบอกว่าการหายใจดีขึ้นแล้วค่ะ ตอน ตอนแรกๆอ่ะ ไปถึงน่ะ คุณหมอจะจับนาทีนึงเนี่ย การหายใจไม่เกิน สามสิบ ครั้งนะคะ แต่ว่าของลุงเม่าเนี่ย ของข้าวเม่าเนี่ยจะถึงกับเกือบ เกือบ เจ็ดสิบ ครั้งเลยนะคะ ประมาณ เจ็ดสิบ ครั้งนะคะ พอรอบเย็นแม่ไปอีกที คุณหมอว่าตอนนี้เหลือ สี่สิบแปด แล้วนะคะ ก่อนหน้านั้นโทรถามบอกว่า ห้าสิบ ตอนนี้ลดลงเหลือ สี่สิบแปด นะคะ ก็คุณเขาก็นอนคว่ำได้นั่งนอนนอนหายใจได้ปกตินะคะ คุณหมอบอกว่าแรกๆเขาใช้นั่งนั่งแล้วใช้หายใจกระแทกนะคะ กระแทก ตอนนี้เขาก็เริ่มนอนคว่ำหน้าได้ นอนคว่ำตามประสาเขาได้ปกติแล้วนะคะ ดูแม่พูด ดูแม่พูด โอ้ยฟังแม่พูด พูดเรื่องลุงเม่าเหรอลูก ลุงเม่าก็หาย เดี๋ยวกลับมาหาหนูนะ เดี๋ยวแม่ต้องคุยกับคุณหมอใหม่นะคะ เรื่อง เรื่องการที่ให้น้ำเกลือใต้ผิวหนังนะคะ ถ้าให้ทุกวันน่าจะไม่มีไม่ได้แล้วนะคะ คุณหมอ เอ่อ ที่รักษาข้าวเม่าไม่อยู่ พอดีหมอคุณหมอท่านใหม่บอกว่า คุณหมอคนใหม่เนี่ยบอกว่า เอ่อ น่าจะให้ทุกวันไม่ได้แล้วนะคะ เพราะว่าข้าวเม่าเขาเป็นโรคหัวใจ ให้น้ำเกลือทุกวันเนี่ยค่อนข้างจะไม่ดีนะคะ ค่อนข้างจะไม่ดีเลยกับข้าวเม่านะคะ ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆท่านมากๆเลยนะคะ ที่เมตตาข้าวเม่า กราบขอบพระคุณทุกท่านจริงๆเลยนะคะ ที่เมตตาช่วยเหลือข้าวเม่านะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะ มานวดกันหน่อยลูก มานวดกันหน่อยเร็ว นวดกันก่อนมา มานวดกันหน่อยครับ วันนี้แม่ก็จะวิ่งไปวิ่งมาหน่อยนะคะ อาจจะยุ่งๆนิดนึง ก็มีเหนื่อยบ้างนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ ดูแลลูกๆไป ลูกๆไม่สบายก็ต้องดูแลเขาไปเนาะ กลับมานี่ก็แม่ต้องมาดูแล ข้าวสวยแล้วก็ข้าวใหม่นะคะ ข้าวสวยกับข้าวใหม่ แล้วก็มาทำกายภาพบำบัดกัน ต่อนะคะ กับข้าวใหม่นะคะ แล้วก็ต้องเตรียมข้าวเตรียมอะไรให้เด็กๆด้วยนะคะ นวดๆกันหน่อยครับ โอ้ยสบายเลยเหรอลูก อืม ดูสิ นวดคอ สบายเลย ชอบใจเหรอลูก ชอบมากเลยนะ ชอบมากๆเลยนะ แม่นวดให้เนี่ย ทำกายภาพบำบัดกันนะคะ เพราะว่าแม่จะทำให้น้องวันหนึ่งอ่ะ ถ้าไม่มีธุระไปไหนจะทำวันละหลายรอบเลยนะคะ เสร็จจากงานโน่นงานนี้แม่ก็ต้องมาจับลูกทำกายภาพบำบัดอย่างนี้นะคะ เพื่อเด็กน้อยจะได้เดินได้ เวลาแม่ทำนี่ชอบใจ ชอบใจนะคะ ชอบใจ ชอบแม่นวดเบาๆ เขาสบายตัวนะคะ นะคะ นวดเบาๆให้เขาแล้วเขาสบายตัว ขอบคุณทุกๆท่านนะคะไหนขอบคุณก่อน ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เมตตาลุงเม่าครับ ลุงเม่านอนโรงพยาบาลอยู่ในตู้ออกซิเจนครับ น้ำท่วมปอดลุงเม่านะครับ แต่ว่าไม่ถึงขั้นว่าท่วมเยอะนะคะ ต้องคุณหมอใช้ยายาขับนะคะ ใช้ยาขับ ขับน้ำออกนะคะ คุณหมอบอกว่าไม่อยากให้เจอแม่ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะตื่นเต้น แล้วเขาจะกลับมาเป็นเหมือนเดิม เพราะเขากำลังดีขึ้นนะนะคะ เดี๋ยวเขาตื่นเต้น ก็เดี๋ยวรอดูพรุ่งนี้อีกทีนึงอะนะคะ พรุ่งนี้แม่อาจจะขอคุณหมอ กอดข้าวเม่านะคะ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เมตตาพวกผมครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกท่านมากๆเลยนะคะ ที่เมตตาข้าวเม่านะคะ เมตตาน้องๆนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะ นวดเบาๆนวดเบาๆนี่ เดี๋ยวทำเสื้อของข้าวใหม่ใครจะรับมั่งนะ ทำเสื้อข้าวใหม่ เสื้อบางปอนมีเยอะละ ทำเสื้อข้าวใหม่บ้าง มีใครสนใจเสื้อของข้าวใหม่บ้างครับ มีใครสนใจเสื้อของข้าวใหม่บ้างครับ เดี๋ยวทำเสื้อของข้าวใหม่ครับ ทำเสื้อน้องข้าวใหม่ครับผม หารายได้ <laughs> หารายได้ให้น้องข้าวใหม่ครับ มองมองตามพี่เขา มองลุงต้ม ลุงต้มเดินไปเดินมา พี่เขาเดินไปเดินมามองตามพี่เขา บายบาย บายบายครับ สวัสดีครับ บายบายครับ